สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ วันนี้พามาชมทะเลอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ทะเลที่หมู่เกาะมาแซลจ้า เมื่อที่ก่อนถ่ายทำก็คือวันที่ 10นะจ๊ะ 10 กุมภาจ้ะ 10 กุมภาปี 2568นะจ๊ะ ถ้าแดดออกก็สิสวยงามเลยจ้ะ คันครึ้มก็ครึ้มนะจ๊ะเนาะ ถ้าแดดออกก็พอเบิ่ง แต่ว่ากะแดดคักโพดเนาะ คันแดดกะแดดคักโพด ชมเสียงน้ำทะเลนะจ๊ะ อยู่ที่หน้าเกาะนะจ๊ะ จ้ะ ทะเล ทะเล มีถุงพลาสติก <laughs> ปลิวมาอีกแล้ว บรรยากาศ ที่ว่าเกาะ <laughs> มีพี่เพิ่นพิมพ์คอมเมนต์มาเนาะจ้ะ ว่าบ่เห็นเกาะนี้เล่นน้ำเลย เล่นได้บ่ว่าซั่น มีปลาฉลามบ่เนาะจ้ะเนาะ บางทีปลาฉลามน้อยมีอยู่จ้ะ ปลาฉลามน้อยเขามาว่ายน้ำเล่นเนาะจ้ะ แต่ว่าเขาบ่กัดเนาะจ้ะ เราสามารถเล่นน้ำได้เนาะจ้ะ เราสามารถเล่นน้ำได้เนาะจ้ะเนาะ เล่นน้ำได้จ้ะ แต่สิเค็มขี้เหนียวเนาะจ้ะเนาะ ปลาฉลามตัวใหญ่เขาจะอยู่น้ำลึกเนาะจ้ะ ส่วนมากสิมีแต่ลูกฉลาม บางทีก็สิมาว่ายน้ำเล่นเทื่อละสองสามตัวอยู่เนาะ เป็นบางครั้งที่ก่อนเหลียวเห็น แดด แดดแฮงจ้ะ แดดเบิดมื้อ แต่ว่ามื้อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อเนาะจ้ะ ฝนตกเบิดมื้อ ฟังเสียงคลื่นทะเลผ่อนคลายเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้สวนก่อนก็สิบ่ได้เฮ็ดจักหน่อยซี้นะจ้ะ ก็สิบ่มีหยังหลาย ก็มีแต่น้ำทะเลกับสวน <laughs> ชีวิตติดเกาะเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตติดเกาะ มองเข้าไปก็สิเป็นเรือ แม่เรือหาปลาเนาะจ้ะเนาะ ในเมือง อีกฝั่งก็คือในเมืองเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็คล้ายๆ ก่อนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ ถ้าก่อนสิเข้าเมืองก็ต้องขี่เรือเนาะจ้ะเนาะ เรือที่จอดอยู่หน้าเกาะนะจ้ะ น้ำทะเลที่หมู่เกาะมาแซลเนาะจ้ะ หมู่เกาะมาแซลแต่ก่อนอยู่เมืองหลวงของก็คือมาจูโรนะจ๊ะเกาะมาจูโร อยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะจ๊ะเป็นเกาะน้อยๆดอก <laughs> จ้ะคลื่นทะเลแต่ละมื้อแต่ละ day แล้วจ้ะ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ ต้นสารภีทะเลนี่ล่ะจ้ะ ประมาณนี้ล่ะมั้ง ต้นใหญ่เติบเลยจ้ะ น่าจะเป็น100กว่าปีแล้ว <laughs> กอดก็บ่หุ้มแล้วจ้ะเนาะ ต้นใหญ่เติบ พู้นน่ะ ต้นใหญ่เติบ กอด เก้าอี้ กอดสามสี่คนพู้นแหล้วจ้ะ คิดว่ารึห้าคนพู้นบุ ต้นใหญ่เติบ ป๊าด วันนี้แดดจ้าเลยจ้า 4 โมงแลงแล้วจ้ะ 4 โมงแลง แดดคัก มื้อนี้บ่ทันได้พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำอยู่ มันร้อนแดดแรง แต่ว่าส่วนมากคันเล่นก็สิไปเล่นอยู่ใต้ต้นไม้พู้นล่ะจ้ะ หม้องร่มใต้ต้นไม้ มันร้อนแดดเนาะจ้ะ ตกเบิดมื้อเมื่อวานนี้ ไฟฟ้าเกือบแม่นดับ แต่ว่าพากันถอดปลั๊กตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหมู่กวนใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จ้ะ ถ้าบ่มีแดดก็ไฟอ่อนเนาะจ้ะ ใช้แบตไฟอ่อน ถอดปลั๊ก ได้ถอดปลั๊กตู้เย็น <laughs> ย้านไฟดับ ย้านบ่มี Wi-Fi ใช้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มี Wi-Fi ใช้นี่ก็คือ โอ๊ย ใจจะขาด แล้วแม่เอ้ย <laughs> ไม่มีเน็ตใช้ <laughs> เป็นคือกันกับกรบ่จ้ะ <laughs> คันบ่มีเน็ตใช้แล้ว เอ้ย บ่เป็นตาอยู่พี่น้องแมว บ่เป็นตาอยู่เด้อจ้ะ <laughs> มีนกนำจ้ะ นกบิน สองตัวมาแต่ทางใดบุ โอเคค่ะ Goneก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ Gone ในทุกๆคลิปนะจ๊ะเนาะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Gone นำแหน่เด้อจ้ะ ผ่อนคลายไปกับเสียงคลื่นทะเลเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ